สวัสดีครับผมน้องนนท์เด็กชายพีรสันต์บุญเท้าในละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงรับบทเป็นตะขบครับเป็นหลานนางเอกหรือว่าน้าผู้ครับ ไอ้ตะขบคนนี้จะแสบจะซนแค่ไหนติดตามในละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง ทุกคนอาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่าทำไมน้องนนท์ได้แสดงละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงครับ ตอนแรกเนี่ยน้องนนท์ก็ไปแคสงานให้กับทางบริษัท แอคอาร์ตครับ พอเสร็จแล้ว ทางบริษัทติดต่อกลับมาว่าน้องนนท์ cast งานผ่านครับน้องนนท์ดีใจมากๆเลยนะครับที่จะได้ร่วมงานกับผู้กำกับระดับมืออาชีพลุงอ๊อฟพงษ์พัฒน์ครับ และที่ดีใจไปมากกว่านั้นนะครับน้องนนท์จะได้ร่วมงานกับซุปตาระดับเมืองไทยพี่ณเดชน์และพี่โบครับ ยังไง ฝากด้วยนะครับละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงทางช่องสามกดสามสิบสาม สองทุ่มยี่สิบศุกร์เสาร์อาทิตย์เต็มหน้าจอสามวันเลยนะครับ ถ้าพูดถึงกับพี่โบและพี่แบร์นะครับเวลาเข้าฉากเนี่ย น้องนนท์จะเป็นคนเก่งๆนะครับเพราะว่าไม่กล้าพูดกับซุปตาครับผมแต่น้องนนท์เป็นซุปปะเขือครับ น้องนนท์ก็ไม่กล้าพูด และพี่ทั้งสองคนเนี่ยก็มาสอนน้องนนท์ว่าอย่าเกรงทำอะไรทำให้มันธรรมชาติจะได้ ผลงานออกมาดีครับ พอเสร็จแล้วเข้าฉากจริง พี่โบกับพี่เบทุ่มเทกับงานมากๆเลยนะครับไม่ได้ออกแนวดุนะครับแต่น่ากลัวมากครับ พอพักกอง พี่เบกับพี่โบน่ารักมากๆเลยนะครับ มามาพูดถึงนิสัยนะครับ อ่ะเอานิสัยพี่แบก่อนแล้วกันพี่แบเนี่ยเป็นคนติดดินมากๆเลยนะครับกินบ่อยครับกินทุกอย่างเลยครับจะบอกความลับอะไรให้นะครับพี่แบเนี่ยผายลมเก่งมากๆเลยนะครับ น้องนนท์ก็เลยผายลมใส่กับมันเป็นการประชันการผายลมเลยล่ะครับทั้งทีมงานทั้งนักแสดงเลยครับ งั้นมาพูดถึงนิสัยของพี่โบกันเลยครับพี่โบจะเป็นคนน่ารักตลกครับผม ชอบแกล้งน้องครับงอนกันไปงอนกันมางอนกันไปงอนกันมาก็ได้มาง้อกันเหมือนเดิมล่ะครับอ่ะยังไงฝากด้วยนะครับละครมนต์รักหนองผักขะแยงช่องสามกดสามสิบสามศุกร์เสาร์อาทิตย์สามวันเต็มๆสองทุ่มยี่สิบครับ เรามาพูดถึงกระแสละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยงกันเลยนะครับผมนะคนในหมู่บ้านน้องนนท์ดูกันทุกหลังคาเรือนเลยนะครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับน้องนนท์ไปไหนมาไหนเขาจะไม่เรียกน้องนนท์แล้วนะครับเขาจะเรียกว่าตะขบตะขบตะขบครับ ตอนนั้นน้องนนท์ไลฟ์สด โอ้ยมีแต่คนดูครับพันสองพันวิวเอง แต่เชื่อไหมครับล่าสุดเกือบล้านแล้วครับ จะไม่ให้พูดได้ยังไงล่ะครับมนต์รักหนองผักกะแยงเนี่ยสุดๆจริงๆครับผมถ้าใครไม่เชื่อศุกร์เสาร์อาทิตย์กดดูเลยนะครับช่องสามกดสามสิบสามมนต์รักหนองผักกะแยงสองทุ่มยี่สิบทางช่องสาม ฝากด้วยนะครับ ละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง ละครเรื่องแรกของน้องนนท์ทางช่องสามคอยดูนะครับ ว่าบักตะขบคนเนี่ยจะดื้อจะแสบจะซนจะแกล้งอะไรไอ้เขียวหรือเปล่า ฝากด้วยนะครับ ละครเรื่องมนต์รักหนองผักกะแยง ช่องสามกดสามสิบสามศุกร์เสาร์อาทิตย์ ทางช่องสาม สองทุ่มยี่สิบเด้อพี่น้องเด้อ น้องนนท์กราบขอบพระคุณลุงออฟ พงษ์พัฒน์ป้าแดงธัญญา พี่บีบี ป้าแขก ทีมงานดูเอนเตอร์เทนเมนต์และทีมงานช่องสามทุกๆท่าน ที่ให้โอกาสน้องนนท์ได้มาร่วมงานในครั้งนี้ครับ หวังว่าทีมงานช่องสามและดูเอนเตอร์เทนเมนต์จะให้น้องนนท์ได้ร่วมงานอีกสักครั้งและต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ